ไม่น่าช่วยเหลือ
เดี๋ยวก่อน อ้าว แม่ย่า
เจ้าที่
เดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนจังเลยอ่ะ
แม่ย่าเป็นอะไรหรือเปล่า ฮะ
อุตส่าห์ทำผมส่งน้ำเพชรแต่มันเรียกแม่ย่า แค่แม่ก็ทนไม่ไหวแล้ว
เอาแม่นาก็ได้แม่นา
เอาแค่นะพอทนจ้ะ เด็กคนนี้ ทำไมหน้าเหมือนใครนะ
คุณรู้จักเขาไง ไม่รู้จัก
หน้าเหมือนใครสักคนในอดีต ถ้าหากว่าลูกฉันยังมีชีวิตอยู่ ต้องรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อหนุ่มคนนี้แน่ๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะแล้วแม่น้าเป็นยังไงเป็นยังไง
จ้ะ
ถึงมาโดนไอ้พวกนี้มันทำร้ายเรา
นาน่ะ ออกตามหา ออกตามหาคนในครอบครัวบังเอิญมาเจอสองคนเนี้ย มันทำร้ายนาจ้ะนาก็เลยหนีมาต้องขอบคุณมากๆเลยนะพ่อหนุ่มถ้าหากว่าไม่ได้พ่อหนุ่มสองคนช่วยไว้ป่านนี้ นาคงแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่นะ